สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้พวกเราจะพาไปตะลุยที่ประเทศใหม่นะคะ หลังจากรอบที่แล้วพวกเราไปจีนกัน รอบนี้พวกเราจะพาไป ประเทศตุรเคีย ซึ่ง พวกเราก็จะบินจากสุวรรณภูมินะคะ ไปที่มุมไบ เพราะว่าถ้าเราไปเปลี่ยนเครื่องที่นั่นก็จะราคาได้เลยทีเดียว ราคาย่อมเยา
นั่นไงน้ำ
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของเมืองมุมไบนะคะ ก็มีตึกรามบ้านช่อง ใหญ่อลังการมากเลยทีเดียว ซึ่งมุมไบก็จะเป็นเมืองใหญ่ของอินเดียนะคะ แล้วก็มีประชากรเยอะมากๆ ก็จะเป็นเมืองธุรกิจนะคะ แล้วก็เป็นเมืองแห่งบอลิวูดนะคะ ก็คือเป็นวงการภาพยนตร์อันยิ่งใหญ่ ซึ่งรองจากฮอลลีวูดนั่นเอง หลังจากนั้นพวกเราก็กำลังจะไป ต่อเครื่องนะคะ ซึ่งพวกเราจะเดินทางจากมุมไบไปตุรกี ตุรเคียใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นสนามบินมุมไบ ซึ่งนายกรัฐมนตรีโมทีนะคะ ได้ปรับปรุงแล้วก็สร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบสวยงามมากเลยทีเดียว พวกเราไปกับสายการบินอินดิโกนะคะ ซึ่งก็เป็นสายการบินที่ถือว่าปลอดภัยแล้วก็ราคาย่อมเยานะคะ ของอินเดีย อันนี้พวกเราก็บินผ่านหลายประเทศนะคะ ปา ปากีสถาน อัฟกานิสถาน ซึ่งบรรยากาศระหว่างทางที่จะไปจากมุมไบ อินเดีย to ตุรเคีย ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสนามบินอิสตันบูลแล้วนะคะ ซึ่งอิสตันบูลนี่ก็เป็นสนามบินที่ใหญ่มากๆนะคะ ช่วงนี้ก็มาเจอช่วงฝนตกพอดีเลย อากาศก็หนาวมากๆ แต่พวกเราก็ต้องนั่งรถบัสไปต่อที่สนามบินอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปรับกระเป๋าแล้วก็ตรวจคนเข้าเมือง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในของสนามบินอิสตันบูลนะคะ อิสตันบูลก็ถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็อลังการของตุรกีนะคะ ซึ่งก็จะบรรยากาศเมืองอิสตันบูลนี้ก็จะคล้ายๆกับยุโรปนะคะ พวกเราก็มารอรับกระเป๋าหลังจากผ่านตม.ซึ่งตม.ที่ตุรเคียเนี่ยก็น่ารักใจดีมากๆ ก็แค่ดูพาสปอร์ตแล้วก็ ดูหน้าพวกเราแล้วก็ปั๊มตราผ่านเข้าเข้าได้เลยนะคะ สบายๆใจดีมาก คนก็ไม่ค่อยเยอะมาก กลางๆนะคะ มีคิวแต่ว่าก็ตรวจคนเข้าเมืองก็บริการรวดเร็วมาก อันนี้บริเวณสนามบินนะคะ อิสตันบูลก็ตกแต่งประดับประดาสวยงาม จากนั้นพวกเราก็จะต้องบินต่อนะคะ จากเมืองอิสตันบูลเพื่อที่จะไปเมืองอิสเมียร์ ซึ่งเมืองอิสเมียร์นี้ก็จะเป็นที่ที่พวกเราจะไปพักนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเอ่อเมืองที่เป็นเมืองท่า ซึ่งอลังการมาก พวกเราก็เช็คอิน ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้เล่นสนุกสนานนะคะ เจอเพื่อนๆใหม่ด้วย ทาชิเจอเพื่อนใหม่นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านอาหาร หรือว่าร้านขายของที่ domestic นะคะ สายการบินภายในประเทศ พวกเราก็จะเตรียมที่จะขึ้นเครื่องจากอิสตันบูลไปเมืองอิสเมียร์ รอบนี้พวกเราใช้บริการของ Turkish Airlines นะคะ ซึ่งราคาก็ย่อมเยามากๆ แล้วก็บริการดีมากๆนะคะ มีการแจกขนมปัง แจกน้ำดื่ม อาหารรองท้อง ดูบริเวณภายในก็น่ารักดูดีนะคะสำหรับแอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตนะคะ ก็บริการดีมากๆ ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่พวกเราก็เดินทางกันแล้วนะคะ จากอิสตันบูลไปเมืองอิสเมียร์ ก็บินโดย Turkish Airlines พวกเราใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สำหรับเมืองเอ่ออิสเมียร์ก็จะเป็นเมืองที่อยู่ริมชายฝั่งทะเลนะคะ เป็นเมืองเศรษฐกิจ เป็นเมืองขนส่งสินค้าของตุรกีนะคะก็จะเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็กับไส้กรอกกับชีสที่เขาแจกให้บนเครื่องนะคะ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงเมืองอิสเมียร์แล้วนะคะ บรรยากาศที่อยู่บนเครื่องก่อนที่จะ landing มีบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องเยอะมากๆ ผู้คนอยู่หนาแน่นมากๆเลยนะคะ เป็นเมืองเศรษฐกิจแล้วก็เมืองท่าของประเทศตุรเคีย จากนั้นพวกเราก็นั่งรถไฟต่อนะคะ สองสาวนี้ก็จะใจดีมาก ซึ่งจากสนามบินอิสเมียร์พวกเราจะไปที่พัก พวกเราก็ต่อรถไฟประมาณ สี่สิบ นาที ก็คนตุรกีเขาชอบช่วยเหลือกันมากเลยทีเดียว พวกเราก็นั่งรถไฟไปลงสถานีหนึ่ง แล้วก็ไปต่อรถไฟอีกสายหนึ่งนะคะ ถึงที่พัก จากนั้นพวกเราก็เดินแลกเงินนะคะ ซึ่งพวกเราต้องเอ่อแลกเงินยูโรจากประเทศไทยนะคะ เพื่อที่จะเอามาแลกเงินลีลาลีลานะคะของตุรกี ซึ่งก็มูลค่าเท่าๆกัน หนึ่ง บาทก็เท่ากับประมาณ หนึ่ง ตุรกีลีลาประมาณนี้ พวกเราจะมุ่งหน้าไปที่ตลาดนะคะ ไปเดินบาซ่าตลาดของเมืองอิสเมียร์ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆเมืองอิสเมียร์บรรยากาศนะคะ พวกเราก็นั่ง Uber เพื่อที่จะไปตลาด ตรงนี้เราก็มาถึงตลาดที่เป็นตลาดเก่าแก่ของเมืองอิสเมียร์ ชื่อว่าเคเมราติบาซ่านะคะ ก็จะเป็นตลาดเก่าถึงจะไม่ใหญ่มากเท่าตลาดที่ตุรกีนะคะ แต่ว่าก็มีขายของเยอะมาก มีทั้งกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าอาหารการกิน ซึ่งก็เขาก็จัดได้ดูดีและสะอาดสะอ้าน พวกเราก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพวกเรามาช่วงที่ตลาดเริ่มจะปิดกันแล้วนะคะ ก็เลยคนไม่เยอะมาก แล้วก็มีบางร้านที่ปิด พวกเราก็มากินอาหารนะคะ ประจำของตุรกีก็คือเคบับ จะมีเคบับไก่นะคะ แล้วก็เคบับเนื้อ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย พวกเราก็อร่อยอร่อยกับการกิน เป็นไง หอม รสชาติเป็นไงบ้าง ระวังร้อนๆนะจ๊ะ อันนี้ล่ะ เคบับเป็นไงบ้างเกล รสชาติ อร่อยเหรอ
เป่าก่อนเป่า
เป่าได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย